สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง Xolum ขอนำเสนอเนื้อหาและส่วนเสริมและเพิ่มเติมที่ไม่มีในอนิเมะของเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสไลม์ไปซะแล้ว ในตอนนี้จะเป็นของซีซั่นที่ 1 ตอนที่ 6 กันนะครับ เอาละครับไปเข้าเนื้อหากันเลยครับ การเดินทางกลับหมู่บ้านริมุรุให้โดกับบิวนั่งบนหลังของลันก้า ส่วนไคจินกับกามนั่งบนหลังริมุรุ ที่ใช้ skill จำลองเป็นเทมเพลตสตาร์วูฟซึ่งพอลันก้าได้เห็นร่างจำลองนี้ก็รู้สึกตื่นเต้น บวกกับที่ริมุรุได้กระตุ้นไปว่านายเองก็พยายามให้วิวัฒนาการเป็นรูปลักษณ์นี้ให้ได้ล่ะ นั่นก็ทำให้แววตาของลันก้าเป็นประกายเลยทีเดียวครับ และไม่ใช่แค่ลันก้าเท่านั้นนะครับ แม้แต่เทมเพลตวูฟสตาร์ตัวอื่นๆ ก็มีความรู้สึกเช่นนี้เหมือนกัน ส่วนพวกไคจินเป็นลมสลบไปเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากเห็นร่างจำลองของริมุรุ ซึ่งนี่ก็ทำให้ริมุรุต้องใช้ยาเหนียวหนืดมัดพวกไคจินไว้บนหลังแล้วค่อยออกเดินทางครับผม เมื่อเหล่าฮอบกอบลินคนอื่นได้รู้ว่าก๊อบตานั้นสามารถอัญเชิญหมาป่าออกมาได้สำเร็จ จากคำบอกเล่าของริมุรุนะครับคำพูดนั้นทำให้แววตาของฮอบกอบลินและเหล่าหมาป่าดำตัวอื่นๆเกิดเปลวเพลิงแห่งการต่อสู้ลุกโชนขึ้นในดวงตาทันที หลังจากที่เหล่ากอบลินเผ่าอื่นมาขออยู่กับริมุรุและริมุรุก็ได้ตั้งชื่อให้พวกเหล่ากอบลินที่มาใหม่เสร็จสำหรับพวกหัวหน้าเผ่าก็มีมาเพิ่มใหม่อีก4ตนได้แก่ ลูกุรุโด เลกุรุโด โลกุรุโด ส่วนกอบลินที่เหลืออีกตัวเป็นเพศหญิงนะครับริมุรุเลยตั้งชื่อที่พอฟังดูเป็นผู้หญิงให้ว่าลิลินะ และริมุรุเองก็ได้เลื่อนขั้นลิกุรุโดเป็น Goblin King ส่วนหัวหน้าเผ่าอีก4ตนก็แต่งตั้งให้เป็น Goblin Lord และจากการที่ริมุรุได้ตั้งชื่อให้กับเหล่ากอบลินทำให้พวกเขานั้นเกิดการวิวัฒนาการจากกอบลินไปเป็นฮอบกอบลินซึ่งสิ่งที่เพิ่มมานอกจากพลังกายและพลังชีวิตแล้ว ก็ยังมีสติปัญญาและอายุขัย โดยที่ตอนยังเป็นกอบลินนั้น พวกเขามีอายุขัยที่ไม่มากนัก แต่มีพลังในการสืบพันธุ์ที่อยู่ในระดับสูงมาทดแทน ส่วนพอได้รับการวิวัฒนาการเป็นฮอบกอบลินแล้ว ก็ทำให้อายุขัยยืนยาวมากขึ้น แต่ก็ไปลดในส่วนของพลังการสืบพันธุ์ โดยพวกกอบลินนั้นเป็นปีศาจระดับ rank F แต่พอได้รับการวิวัฒนาการเป็นฮอบกอบลินแล้ว จะจัดเป็นปีศาจ rank C ถึง D เลยทีเดียวครับ แต่ถึงอย่างนั้นนั่นก็เป็นการประเมินคร่าวๆเพราะฮอบกอบลินของริมุรุยังไม่ได้สวมใส่อาวุธหรือชุดเกราะเลย นอกจากนี้ยังมีคลาสและ art หรือวิชา ที่แต่ละคนมี สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้การประเมิน rank เปลี่ยนไปอีกด้วย ซึ่งพวกที่ถูกแต่งตั้งเป็น Goblin Lord ก็จะมีความแตกต่างกับฮอบกอบลินตัวอื่นเป็นอย่างมาก ในด้านของความสามารถที่ดูจะสูงกว่าตัวอื่นมากเลยทีเดียว ส่วนริกุรุโดที่ถูกแต่งตั้งเป็น Goblin King ก็แข็งแกร่งกว่า Goblin Lord ทั้ง 4 ตัวอีกด้วย ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าใครอยาก support พวกผมโดยตรง ตอนนี้ช่องของผมมีฟีเจอร์ Super Thanks แล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ support กันเรื่อยมา ปาร์ตี้ที่ริมุรุเจอตอนอยู่ในถ้ำและที่เราเห็นกันใน EP นี้ นักผจญภัยกลุ่มนี้เป็นเหล่านักผจญภัยระดับ B ประกอบไปด้วยกิโด ผู้เชี่ยวชาญการปฏิบัติการลับ มีคลาสคือ Thief หรือโจร เป็นชายที่ชำนาญการในการรวบรวมข้อมูล คาบาวมีความสามารถในการป้องกันที่สุดยอด มีคลาสเป็น fighter หรือนักรบเกราะหนัก เป็นชายที่ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะกำแพงของทีม แม้ว่าเขาจะชอบผู้เล่นไม่เข้าท่า แต่ก็ทำงานได้อย่างดีเยี่ยมครับ เอเลนเป็นผู้เชี่ยวชาญในการใช้เวทมนต์ชนิดพิเศษ มีคลาสเป็น sorcerer ซึ่งควบคุมเวทมนต์ได้หลากหลาย และมีความชำนาญเวทมนต์เคลื่อนย้าย เพื่อเพิ่มอัตราการรอดชีวิตให้กับทีมของเธอ เป็นคุณลักษณะที่ควรจับตามองเป็นพิเศษเลยครับ ซึ่งทั้ง3คนก็ได้รับงาน โดยฟิลนะครับที่เป็น guild master ได้ทราบถึงรายละเอียดภายในถ้ำและจุดที่น่าสนใจ และจุดที่น่าหนักใจนอกจากการหายไปของเวลโดล่า ก็คือ Tempest Serpent หายตัวไปครับ ส่วนถ้าใครสงสัยว่า Tempest Serpent คือตัวไหน ก็น้องงูที่ริมุรุใช้ skill ดาบวารีฟันฉับไปนั่นแหละครับ ที่นักผจญภัยเหล่านี้ตกใจกันก็เพราะว่า Tempest Serpent เป็น monster ที่ถูกจัดประเมินไว้ที่ rank A ซึ่งมันเป็นตัวตนที่แข็งแกร่งที่สุดภายในถ้ำถ้าไม่นับเวลโดล่านะครับ และเป็นปีศาจที่กระทั่งฟิวเองก็คงไม่อาจเอาชนะได้ สุดท้ายนะครับผมขอเพิ่มเติม skill จิตสื่อสารของริมุรุกันนะครับ จิตสื่อสารเป็นเหมือน skill ขั้นสูงของโทรจิต ซึ่งจิตสื่อสารนี้จะสามารถเชื่อมโยงการสนทนากับหลายคนพร้อมกันได้ และในขณะเดียวกัน มันก็จะมีประโยชน์ในการดำเนินการเชิงยุทธศาสตร์อีกด้วย และรัศมีที่แสดงประสิทธิภาพสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 1 กิโลเมตรครับผม และนี่คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้ หวังว่าทุกคนที่เข้ามาดูจะชอบใจกันนะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง XOLUM หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ